โอเคค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ โจทย์ก็คือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองบวกกับหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบนะคะ วิธีทำนักเรียนก็ลอกโจทย์ก่อนนะคะ ทีนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องจำนวนคะเหมือนเดิมค่ะ เราก็แค่กระจายจำนวนคะย่อแยกออกจากเศษส่วนนั่นเองหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยมารวมกันอยู่มันก็คือการบวกกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นวิธีการกระจายนะคะนักเรียนก็เขียนหนึ่ง บวกกับเศษส่วนก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง บวกกับหนึ่งจากกระจายตัวนี้ก็ต้องแทรกอะไรเข้าไปคะเครื่องหมายอะไร
บวก
บวก บวกกับเศษส่วนก็คือเศษเจ็ดส่วนสิบอ่ะทีนี้นะคะ กระจายออกมาแล้ว เราก็สามารถนำจำนวนนับเนี่ยบวกกันได้เลยหนึ่งบวกหนึ่งมีค่าเป็น
สอง
สอง บวกกับ เศษส่วนตัวแรกคือเศษหนึ่งส่วนสอง บวกกับเศษส่วนตัวสุดท้ายคือเศษเจ็ดส่วนสิบ หนึ่งตัวนี้ไปอยู่ไหนแล้วคะ หนึ่งตัวนี้หายไปไหน
ไปบวกกับหนึ่ง
เพราะไปบวกกับหนึ่งกลายเป็นอะไรไปแล้ว
สอง
สองไปแล้วอ่ะทีนี้นะคะสองใส่เหมือนเดิมไม่ต้องไปยุ่งนะคะเพราะว่าไม่มีจำนวนนับแล้วใช่ไหมคะเพราะเราเอาจำนวนนับบวกกันแล้วนะคะทีนี้ตัวนี้ส่วนเท่ากันไหม
ไม่
เพราะฉะนั้นเราทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมคะทำตัวน้อยให้เป็นตัวมากทีนี้สองคูณอะไรให้มีค่าเป็นสิบ
สองห้า
สองคูณอะไร
สองห้า
สองห้าเพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับห้าตัวล่างคูณห้าตัวบนก็ต้องคูณ
ห้า
ห้า บวกกับเศษส่วนตัวสุดท้ายค่ะก็คือเศษเจ็ดส่วนสิบ ทีนี้ เราก็หาผลคูณของตัวนี้ค่ะสองใส่เหมือนเดิมบวกกับห้าคูณหนึ่งเป็น ห้าคูณหนึ่งเป็น ห้า สองคูณห้าเป็น
สี่
สิบบวกกับเศษเจ็ดส่วนด้วยสิบ ใช่ไหมคะ ทีนี้ตัวส่วนเข้ากันแล้วนำตัวเศษมาทำอะไรกัน
บวกกัน
อ่าบวกกันจะได้เท่ากับสองบวกกับเท่าไหร่คะ
สิบสอง
เศษสิบสองส่วนด้วย
สิบ
สิบ ตัวนี้ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำทำไงคะ แม่อะไรที่มีทั้งสิบสองแล้วก็สิบ แม่อะไรที่มีทั้งสิบสองแล้วก็สิบ
สอง
อ่าสองสองอะไรได้หก สองคูณอะไรได้หกคะ
สาม สองสามหก
สองคูณอะไรได้หก
สองสามหก
สองสามหกสองคูณอะไรได้สิบสอง สอง
สิบสอง
หกสองคูณอะไรได้สิบ
สองห้า
สอง
ห้า
ห้าทีนี้มันเป็นเศษอะไรเนี่ย ตัวบนมากกว่าตัวล่างเขาเรียกเศษอะไรคะ
เศษ เกิน
เศษเกินใช่ มันเป็นเศษเกินตอบเศษเกินได้ไหมไม่ได้ ทีนี้สองบวกกับ ห้าไปลบหกได้กี่ครั้ง ห้าอะไรใกล้เคียงหก ห้าคูณอะไรใกล้เคียงหก
หนึ่ง
หนึ่งใส่หนึ่งไว้ค่ะ ห้า อะไรใกล้เคียงหกห้าหนึ่งห้าเอาห้าไปลบหกเหลือเท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่งตัวบนก็เหลือเศษหนึ่งส่วนด้วยเท่าเดิมคือเศษห้า ใครงงว่าตัวนี้มาตัวนี้ได้ยังไง ยกมือ ไม่ไม่ได้ก็ไม่ได้ยกอ่ะคืออูห้าคูณอะไรใกล้เคียงหก ท่องไม่ห้าที่ห้าคูณอะไรใกล้เคียงหก
ห้าหนึ่งห้า
ห้าสองสิบมันเกินหกไหมสิบอ่ะใช้ไม่ได้มันก็ต้องใช้ห้าหนึ่งห้าทีนี้เอาห้าไปลบหกเหลือเท่าไหร่ ห้านับไปเท่าไหร่ถึงจะได้หนึ่ง ห้าแล้วหกเหลือเท่าไหร่หนึ่งตัวบนก็กลายเป็นเลขหนึ่งส่วนเป็นอะไร ห้าใส่ส่วนห้าเท่าเดิม อ่ะทีนี้นักเรียนคะหนึ่งตรงนี้มันเป็นอะไร จำนวนอะไร
จำนวน
จำนวน นับ หนึ่งตรงนี้เป็นจำนวนนับเพราะฉะนั้นมาเอามารวมกับใครได้
สอง
ใช่หนึ่งรวมกับสองกลายเป็น
สาม
สาม ทีนี้เหลือเศษส่วนคือเท่าไหร่คะ เศษหนึ่งส่วนห้าเศษหนึ่งส่วนห้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหม ก็ตอบค่ะสามเศษหนึ่งส่วนห้า ไม่เข้าใจบรรทัดไหนถามบรรทัดแรก ใครไม่เข้าใจบ้าง เดี๋ยวทำเองทำไม่ได้นะคะถามได้เลย ได้ผ่านบรรทัดที่สอง ทำเองนะไม่มีการถามเพื่อนนะ สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปด ได้นะ แน่ใจชัวร์ โอเคเดี๋ยวข้อที่แปดวิธีทำตอนแรกทำอะไรก่อน อันนี้สมมติเราทำเองเอาช่วยกันทำเขียนอะไรก่อน
เขียน
เขียนอะไรก่อนอันแรกเลยเขียนอะไรก่อน
เขียนโจทย์
เอาแต่จะเริ่มทำพร้อมกันแล้ว
เขียนโจทย์
เขียนโจทย์อ่ะเขียน เขียนพร้อมกันนี่แหละเขียนเลยค่ะ ทำไปพร้อมๆกันนี่แหละจะได้ทำได้ อ่ะเสร็จยังเสร็จยังคะ เสร็จแล้วนะอ่ะแล้วทำไงต่อ แยกอะไรคะแยกจำนวนนับออกจากจำนวนคะอ่ะแยกยังไง ตัวแรกก่อน เขียนอะไรก่อน เอาหนึ่งเอาหนึ่ง แล้วก็บวกกับเศษส่วนก็คือเศษสองส่วนเจ็ดต่อไปก็เป็นเครื่องหมายบวกค่ะอ่ะตัวนี้ สองบวกกับเศษส่วนก็คือ เศษสิบเอ็ดส่วนด้วยสิบสี่ทำได้นะ อ่ะต่อไปทำไงต่อ เอาเลขอะไรรวมกันได้
หนึ่งกับสอง
หนึ่งรวมกับเลข
สอง
สองหนึ่งรวมสองกลายเป็นเท่าไหร่
สาม
บวกด้วยเศษส่วนเหลือเศษส่วนเศษสองส่วน
เจ็ด
เจ็ดเหลือเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่อ่ะใครบรรทัดนี้ใครไม่ได้ได้ไหม ได้นะเดี๋ยวทำเองทำไม่ได้นะลูกทำได้ไหม ต่อไปบรรทัดถัดไป สามไม่ต้องมายุ่งเลยเพราะไม่มีจำนวนนับแล้วใช่ไหมคะเขียนเหมือนเดิมสามบวกกับทีนี้เราก็มาดูตัวส่วนเท่ากันไหมคะ ไม่ฉะนั้นต้องทำตัวน้อยให้เป็นตัวมากเจ็ดคูณอะไรให้ได้สิบสี่
สอง
อ่ะก็เอาเศษสองส่วนเจ็ดไปคูณกับสองคูณตัวล่างก็ต้องคูณตัวข้าง
บน
บนเลขเดียวกันนะคะบวกกับเศษสิบเอ็ดส่วนด้วยสิบสี่ อ่ะสามบวกกับ เราหาผลคูณค่ะสองคูณสอ่งได้
สี สี
สี่
่
เจ็ดคูณสองได้
สิบสี่
สิบสี่ บวกกับเศษสิบเอ็ดส่วนด้วยสิบสี่ อ่ะรวมกันค่ะได้เท่าไหร่
สามบวก สิบห้าเศษสิบห้า
อ่ะเอาตัวนี้บวกกันได้เท่าไหร่สิบห้า
สิบห้า
ส่วนเป็นเท่าไหร่
สิบสี่
เป็นจำนวนอะไรเนี่ย
จำนวนเศษเกิน
เศษเกินถูกต้องเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เป็นอะไรคะ
เศษส่วนแท้
จำนวนคะ
เอ้ยจำนวนคะ
อ่าใช่ไหมถ้าเป็นเกินอ่ะเป็นส่วนแท้ไม่ได้แล้วต้องทำเป็นจำนวนคะอ่ะเราก็มาดู บวกกับสิบสี่ สิบสี่อะไรใกล้เคียงสิบห้า หนึ่งแน่นอน เพราะมันน่าจะลบได้หนึ่งครั้งใช่ไหมคะ เพราะมันใกล้กันอ่ะก็เป็นหนึ่งทีนี้สิบสี่ไปลบสิบห้าเหลือเท่าไหร่สิบสี่ไว้ในใจนะไปเท่าไหร่ถึงจะได้สิบห้า สิบสี่แล้วสิบห้าก็คือหนึ่ง หนึ่งใส่ตรงไหนข้างบนส่วนเป็นเท่าไหร่คะ อ่าส่วนเก่าเป็นสิบสี่เพราะฉะนั้นส่วนตรงนี้ก็ต้องเป็นสิบสี่ตรงนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหม ต่ำแล้วเพราะฉะนั้นทำไงต่อคะ อะไรมันบวกกันได้
สาม
สามบวกอะไรได้ หนึ่งข้างหน้าใช่ไหมสามบวกหนึ่งกลายเป็น
สี่
สี่ เอาเครื่องหมายบวกออกไปเลยก็จะเหลืออะไรคะเศษหนึ่งส่วนสิบสี่ก็ตอบเลยสี่เศษหนึ่งส่วนสิบสี่ ได้ไหม ไม่เข้าใจอะไรไหมคะ ถามได้เลยค่ะเดี๋ยวจะให้ทำเองหนึ่งข้อ อ่ะเพราะฉะนั้นการบ้าน หนึ่งข้อ การบ้านข้อที่เก้าค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำข้อสิบกับสิบสอง
แล้วก็ไป
แล้วก็ไปเริ่มการลบ ค่ะ อ่าลงมือทำงั้นอ่ะ
การบ้านวันนี้นะคะก็คือให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือในหน้า สามสิบสอง ใช่ไหมคะ เมื่อกี้นะคะครูได้สอนข้อ เจ็ด และข้อ แปด ไปเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนลองทำข้อ เก้า ด้วยตัวเอง หนึ่งข้อนะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มผู้ปกครองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ